ไปนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม The Games
ดูตัวเองก่อนว่าลองเดินดิ
หยด
โอเคจำมินดี้จะลองมาเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มมาแล้วซึ่งเหรอเพราะนั้นจะไปเล่น เอาเลยไม่ปิดอีกแล้ว
แต่มินดี้เอาได้แล้วได้แล้ว
โอเคมินดี้
โอเคทุกคนไป
ดูเหมือนว่าเราต้องไปคุยกับ Captain Skipper ใช่ปะ
ใช่
ไปไปคุยกับเขากัน ขึ้นไป
ไป
ขึ้นมาดิข้างหลังเธอ
โอเค
Ahoy matey สวัสดี ฉันคือกัปตันสกิปเปอร์ ตอนนี้ฉันกำลังดูอ่อมกล้องส่องทางไกลอยู่ เดี๋ยวพวกก็จะเดินทางแล้วฉันต้องมีตาที่มั่นคง เนี่ย เธออ่ถ้าเจ้าอยากอยากโชว์ฉันว่าพวกเจ้าเก่งหรือเปล่า พวกเจ้าต้องทำ quest ให้ฉัน ทำ quest ของฉัน แต่ก่อนนั่นก่อนนี้คุณต้องชนะสองตา เอ๊ะสองตาในการอ่อสองตาโดยไม่มี skill เฮ้ยมินดี้เราต้องเล่นโดยไม่มี skill อะแต่เราไม่มี skill คนหนึ่ง disconnected ไป ยิงมันแล้ว disconnected อ๋อ
เอ้ยนี่ มันรู้สึกแบบ อะไรอ่ะ
อยู่ดีๆมันก็โดนข้ามไม่โดนด้วยซ้ำว่ะ
เอาอะไรมันไม่โดนเราด้วยซ้ำเมื่อกี้
บ้า
มันโดนข้างๆจิกเดียวเองอ่ะ
บ้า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 
เพราะมันชนะ มันชนะแน่นะคุณ มันไม่มีทางที่พวกเราชนะได้
อ๋อใช้ skill ด้วย
เราปะมันใช้ skill
ฮะเราโดนใครฆ่า
ก็อีนี่
เมื่อกี้เรายังไม่ brother oh brother เอาเราเอาทีมนี้ละ โอเคทีมเต็มแล้ว
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เอา เอา prototype
พอเลย รู้สึกว่าไม่ได้เล่นนาน มือก็สั่นขึ้นเราไม่ ตรงเป๊ะเลยอะ
มืออะไรสั่นหนอกลัวอ๋อ หืมกลัวเหรอ
กลัวผี บังบับ
เฮ้ยเราเมื่อกี้มัน
บับบังบับบังบับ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 บังบับ บับบับบังบับบับบับ
เบกกี้
บังบับ บังบังบังบับบับ บังบับบัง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 อุ้ยน้องคุณเก่งอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
เก่งเกินอ่ะเก่งกว่าหน้าถูเธอ อยู่มีไหนอะไก่ผัดซีอิ๊วอะ มีครับไหนอะไก่
น่า ค่ะ
จะยิง ถ้าตายแล้วเหรอเร็วจัง
บ้านเธอสิ ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันมาแล้ว นี่มา เฮ้ยน้องคง รู้ปะนี่คือปืนฉัน เนี่ย ปืนฉันเนี่ย ไม่เชื่อดูนี่นะ
กิวอิชชูเว้ย
ทำไมฉันมีมีดกากเนี่ย
รหัสใหม่เปล่า
ไม่ ไม่จะใช้รหัสใหม่ แล้วทำไมฉันมีปืนเนี่ย ไม่ใช่รหัสใหม่อะ อะไรอะทำไมฉันมีปืนกาก
เราจะปืน original ดิ
ไม่ได้ด่า
โอ้โหมันหายไปไหนวะมันใช้ skill invisible ปะ
ไม่ใช่ มันอยู่นี่
ฮะไม่โดน
โดนมันได้ไง อุ๊ย นี่มัน โอ๊ยโดนค่ายบ้า เอ้า อะไรอะลอซ่าอีนี่ ตายอ่ะ ไม่ ไม่ได้โอ้ย ฉันไม่น่าเข้าท่อนี่เลย
เฮ้ยทำไมเราฆ่าไม่ได้มันโกงเกินไปปะ เมื่อกี้มันใช้ skill invisible อะโกงเกินเนาะ
เออ
นี่มันไม่ใช่ murder mystery พี วี พี ละนี่มันโกง mystery เนี่ยเราโจมตีมันไม่ได้เลยเนี่ยมัน invisible อะ Yes yes
อะไร
กับซีอิ๊วหมดเร็วจัง แล้วมันใช้ skill หายตัวอีกแล้ว หายตัว อือหือ โอ พี เกิน
แต่มันก็เห็นอยู่ดีป่ะ
รู้แต่มันโจมตีไม่ได้ไง
อ๋อ อุ๊ยอันเนี้ยมันหายตัวแย่ที่สุดเลยอะ
แม่ เขาเก็บ ไหนอะ
ก็กินเนื้อไก่นะเพราะว่ามันยัง
เราแพ้หรือชนะ
มันยังไม่ละลาย
แพ้
หืม What the ต้องชนะรัวๆเลยนะประเด็น มามา
หนึ่งคน
บุยบุยนะทุกคน บุยบุย
บาย
เล็บ